โลหะการน้ำมันกลางครับ ถังเดิมชักสั้น battle The first round เข้าไฟ ฟาวดีนะตัวขี่เป็นคนไทยฟังภาษาไทยรู้เรื่อง เปิดรั้ว เปิดป่ะ มาเชลครับรบกวนเปิดรั้วข้างๆป้าย backdrop ได้ได้ไหมครับจะได้ไม่ต้องปีนรั้วเข้ามานะครับ ไอ้ตรงโซนริมริมเส้นนะครับพี่นะฮะ เพราะตอนนี้เหมือนกับว่ารั้วมันขวางอยู่ทำให้เข้าได้ทีละคนนะครับ รบกวนพี่ๆเจ้าหน้าที่มาเชลนะครับ เปิดตรงนั้นให้หน่อยนะฮะ ขอบคุณมากเลยครับ สองมือล้วงกระเป๋า สองเท้าก้าวเข้ามา ringside ครับ ฟาไปหนึ่งเที่ยวครับอินโดนีเซียอินโดรา ออกไปครับแม่มีจังหวะเหินฟ้ายกล้อเล็กน้อยสำหรับ track A กระโดดนอนไปก่อนส่วน track B ไม่ธรรมดาครับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โหเกือบฮะ โอเค no problem โอเคเทคโนโลยีเนอร์อยู่เฉยๆ ไม่ได้เจตนาไม่ได้แกล้งไม่ได้แกล้งไม่ได้แกล้งโมโหนะเออรู้แล้วโอเค my friend รู้แล้วอิสลามอิสลามมาอัพมาอัพมาอัพเราต้องได้กินเรื่องอิสลาม ฮิลาปลาอิราชานเนาะ อ่าโอเคเอเดล่า เขา win นะอย่างอ๋อรถล้มครับ you win you win you win thank you อินชาอัลลอฮ์